ครับสวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยว นะครับ มื้อนี้มาตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับเนาะ ครับผม เข้ามาเที่ยวอำเภอหนองหานนะครับ เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับ ขอมา ให้มาไปเที่ยวอำเภอหนองหานนะครับนะผมก็เลยมานะครับนะผมก็ไม่เคยมาจากเทือ ขี่รถมาจากอุดรนะครับมาหอดอำเภอหนองหาน เห็นป้ายอำเภอหนองหานนะผมก็เลยขับเข้ามาเลยนะครับ ขับเข้ามาในอำเภอเลยครับเลาะคลองมาเลยครับเลาะคลองมาเรื่อยๆเลาะคลองมาเรื่อยๆนี่ครับเห็นปะคลองอยู่อยู่ขวามือผมเนี่ยคลองอยู่ขวามือ นะครับ เป็นอำเภอที่ยาวมาน้ำคลองผมว่านะครับเนาะ ยามาศาล เจ้าอะไรเนี่ยก็หม่อมอะไรนี่ครับเนาะศาลเจ้าทั้งสายมือผม ครับขับเลาะคลองไปก่อนนะพี่น้องเนาะเลาะคลองไปเรื่อยๆเบิ่งก่อน ว่าไปจังใดนั้นนะครับเนาะ เลาะคลองมาเรื่อยๆสิมีสองฝั่งเพราะเขามาจากทักหนึ่งก็สิมีสองฝั่งข้ามคลองไปก็สิมี มีเมืองนะครับเนาะ วิญญาก็สิตรงไปเรื่อยๆก่อนนะครับตรงไปเรื่อยๆก่อนเนาะมีอย่างจังใครมาเบิ่งอีกทีหนึงนะครับเนาะ ครับ อืม หัวมือก็มีถนนทางพี่นะครับเนาะ เออ ครับเอา Winya สิตรงไปก่อนนะครับเนาะเอ๊ะท่านเป็นกสิมีตลาดนะครับเนาะ ตลาดย่างมาน้ำน้ำน้ำ น้ำคลองขับมาเรื่อยๆนะครับ โอ้รถหลาย Winya กับครั้งแรกครับมาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนี่นะ โอ้ เป็นอำเภอที่ใหญ่อยู่นะครับใหญ่เลยเนี่ยกว้างเลย กว้างๆเลยนะครับนะ ครับผม โอ้รถหลายรถหลายโอ้เจริญอยู่ด้วยนี่ครับเจริญด้วยแหละใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆนี่มีของขายข้างทาง มีรถจอด อำเภอสิใหญ่ใหญ่มาน้ำคลองครับตามคลองตามนี่มาเรื่อยๆเนี่ยผมว่านะ นะครับเนาะ เนี่ย หนองหานซุปเปอร์จังซี่บ่เพื่อ เอ๊ะมองนี่แรงอย่างเนาะครับมองนี่รถจอดหลายๆนี่ โอ้ เขาเจ้าสิมากดเอา ของใส่ของสอยนะครับเนาะมันเป็นสิ้นเดือนนี่แหละผมว่า นะครับเนาะ อ่าโอเคบ่ว่ากันพี่น้อง แล่นเข้ามาเรื่อยๆครับยาวมาเรื่อยๆเลยครับโอ้ตลาดที่พี่ ตลาดอยู่นี่เลยครับตลาดออกมาทั้ง พี่เลย ออกมาพี่มีตลาดอยู่ตรงนี้ตลาดอยู่หน้าโรงพักเลยครับ ตลาดอยู่หน้า โรงพักนะ นี่นี่โรงพักอยู่นี่ครับนี่ นะครับโรงพักอยู่นี่เลยครับสถานีตำรวจภูธรหนองหานนี่ครับเนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่ นะครับ เอาวิญญาตขับไปอีกตามไปเรื่อยว่ามีฮอดไซตลาดเนาะตลาดฮอดไซนะครับตามไปเบิ่งนะ โอ้ตลาดเขาเจ้าเงี้ยวๆครับเงี้ยวอาดาดอาลาดน้ำคลองมาเลยนะครับ บ้านอำเภอหนองหานสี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 ใหญ่ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งพุ่นก็มีฝั่งพี่ก็มีนะครับเนาะ อา Winya ที่ตรงมาทั้งพี่กันครับนับเลาะคลองมาก่อนเนาะ เลาะคลองมาเรื่อยๆก่อน นะครับหนองหานพี่ โอ้นับยาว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 ตามไป พี่ครับยาวมาเลยครับยาวมาเรื่อยๆเลยนะครับเลาะคลองมาเรื่อยๆเลย นะครับ ธนาคาร ออกมาพี่เลยครับศาลอย่างน้อนี่ครับศาลปู่เจ้าฟ้าเนี่ย นะครับ เขาบีบแตรให้เขาเจ้านะ ซุ่มขายของแนมหนาเบิ่เลย <laughs> Winya บีบแตรไปนะครับเนาะ ขออภัยเขาเจ้าครับ ออกมาพี่เลยขามคลองคลองกับมาฮอนนี่ครับคลองคลองเลาะมาจากตลาดมานี่เลาะออกมานี่เลยเบื้องสีสีสะพานกับเจ้างามคืออย่างนี้เห็นป่ะครับ ตลาดนั่งไปอีกเรื่อยๆครับตลาดนั่งไปอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆตลาดเรื่อยๆเห็นไหมครับไปเรื่อยๆผลหายาวเลย อาดลาดอาดลาดโอ้ เป็นหลายกิโลครับตลาดเขาเจ้าย่าน้ำทางน้ำนี่มาตลอดเลย เอฟ ซี ทางหนองหานเด้อวันนี้ มาพามาชมหนองหานเลยเด้อครับเด้อ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเนาะมันบ่สิเป็นจังซั่นบ่ครับเนาะ ลำพูอย่างน้อนี่ เนี่ยถนนสวยงามครับ ถนนสวยงามถนนสวยงามบ้านช่องอองหอมาทั้งพี่แล้วครับ ก็สิสุดเมืองครับพี่น้อง เห็นป้ายอุดรธานีออกไป อุดรธานี บ้านเชียงโอ้บ้านเชียงไปทางนั้นบ้านเชียงตรงไปทางพุ่นเนาะ บ้านเชียงบ้านเชียง เดี๋ยวพยายามจะกลับรถเข้าไปในในเมืองอีกทีนึงนะครับเนาะไปเบิ่งในเมืองว่ามีอย่างนี้นะครับเนาะ แสดงอำเภอเพิ่นนี่ยาวมานำถนน ถนนเส้นสกลนครอุดรธานีเนี่ยนะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งเข้าไปในกันนะครับเนาะ รอเรียกเข้าไปเบิ่งกัน ครับพี่น้องกับผม Winya ได้กลับรถมาแล้ว Winya พาเที่ยวพามาเที่ยวหนองเพื่อนหนองหานนะคือ Winya มาจากพูดนะครับมาเลาะมาเรื่อยๆเลย มาสุด ตัวอำเภอ เชื่อมกับถนนเลี่ยงเมืองถนนเลี่ยงเมืองหนองหานนะครับ คือคือลักษณะอำเภอเนี่ยกับกับถนนที่ที่มาจากอุดรไปสกลนครเนี่ยเลียบกันมาครับเลียบคู่กันมาเรื่อยๆเลียบคู่กันมาเรื่อยๆนะครับมีปั๊มน้ำมัน ครับผมบาดนี้Winya ก็เลยสิกลับรถ กลับรถเข้าไปในตัวอำเภออีกทีนึงนะครับว่า ไปทางใดแน่มีหม่องเที่ยวหม่องใดแน่หม่องหันเนาะ กะ เอฟ ซี ที่อยากมาเที่ยวหนองหานก็ Winya พามาเที่ยวแล้วเด้อนะครับมาเที่ยวแล้วเด้อนะครับนะ พามาชมอำเภอหนองหานแล้ว เขาจะเป็นคลองครับคลองเขาจะจะมาเป็นจังสี่ลักษณะแบบคลองน้ำ คลองน้ำมาจากแต่ต้นมาจากพุละเริ่ม เริ่มเข้ามาในอำเภอแรกๆนี่เห็นมาคลองนี่ครับคลองนี่ นี่นะครับ ก็เริ่มมาเรื่อยๆเลยครับ คือลักษณะ เอฟ ซี สีสีนึกภาพบอกว่า ก็คืออ่า Winya ข้าม ข้ามถนนมาเข้ามาเข้ามาในตลาดมันมาครับมาจากถนนใหญ่ ถนนใหญ่มาจากอ่าอุดรไปสกลเนี่ยเลี้ยวเข้ามาทางทางอำเภอมาข้ามสะพาน สะพาน คลองคลองนี่แหละคลองที่มองเห็นอยู่ตอนนี้นะ ก็เลาะมาเรื่อยเลยครับก็เป็นตัวอำเภออยู่เลาะแม่น้ำมาตลอดเลยนะครับเลาะคลองมาตลอดเลยนะครับเนาะ เป็นสองฝั่งเลยพี่น้องสองฝั่งอำเภอเป็นสองฝั่งเลย นะครับ เดี๋ยวให้ติดตามไปเบิ่งมีอย่างแน่ข้างในเนาะเราไปเบิ่งกันนะครับเนาะ อืม อืมเนี่ยคลองอยู่ซ้ายมือผมเด้อบัดนี้เด้อ ตอนไปผมหันคลองขวามือ บัดนี้คลองอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะ ด้านซ้ายมือสิเป็นหยัง ที่ว่าการอำเภอบ่แม่นบ่ครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในตลาดเบิ่งกันนะครับเนาะมีหยังเดี๋ยวค่อยเลาะอีกทีนึงนะครับเนาะ อืมคู่ถนนนี่หลีตัวเนี่ย มองออกไปซ้ายมือวันเห็นถนนเนาะถนนถนนเลียงเมืองออกไปอยู่ครับเนาะ นี่สำนักงานอย่างนั้นเนี่ย ครับผมนี่ตลาดอำเภอนี่ตลาดเนาะ นี่นะตลาดนะครับเนาะตลาดสดที่ผ่านไปบางหันเนาะ ครับโอ้นั่นแหละ นะครับอืม อ่าพี่ย่างกับสีเลาะมาเรื่อยๆครับย้อนกลับมาคือเก่านะครับย้อนออกมาทั้งปีละคือเก่า นะครับ มาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะอ่า ครับผมโอ้จราจรติดขัดนะพี่น้องเนาะ จราจรติดขัด ครับอืมเชื่อ เป็นเป็นอำเภอยาวๆครับยาวยาวมานำคลอง ยาวมานำคลองมาสิตลอดเลย นะครับอำเภอหนองหานเนาะ แต่วิยาสิเลี้ยวหัวจักหน่อยบ่ไปเบิ่งว่ามีหยังข้างข้างในเนี่ยนะครับเนาะ ตรงไปพุ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวเลี้ยวไปเบิ่งครับพี่น้องเนาะเลี้ยวไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวหัวเข้าไปเบิ่งสิเลี้ยวได้บ่เนาะเดี๋ยวบ่แน่ใจ พี่น้อง บ่แน่ใจไปทางพุ่นไปไสใดเนาะเดี๋ยว Winya สิเลี้ยวหัวจักหน่อยเนาะ ครับผม เลี้ยวขวาจักหน่อย นะครับโอเคเลี้ยวขวาเข้ามาทางนี้ครับ ตลาดมีหยังแน่ เข้ามาทางนี้ นะครับ มองตรง อ่าแยก นะครับ Winya เขามาพาตลาดเขามานี่เลยครับเขามาตลาดทั้งปี เป็นตลาดเก่าๆนะครับเห็นว่าบ้านเก่าๆก็มี คือเป็นตลาดดั้งเดิมเขาเจ้านะครับตลาดดั้งเดิมเขาเจ้า ตลาดดั้งเดิมอืม ตรงเข้ามาในพี่มีอย่างแน่นอนนี่ครับอืม ตรงเข้าไปเรื่อยๆเด้อนะพี่น้องเนาะขับเข้ามาข้างในเรื่อยๆเนาะ ตลาดมาเรื่อยๆนี่มีซอยซอยซ้ายมือขวามือเนาะสิมันไกลกลางแต่กลางเมืองนะครับเนาะ มานี่เลยครับ เป็น ถนนกับพ่อรถหลีกได้ฮะรถจอดริมทางนี่เขาสิหลีกกันลำบากหน่อยนึงนะครับเนาะ ครับผม ตรงไม่เลยพี่น้องอาจสิมาเบิ่งว่ามีอย่างในข้างในเนาะคอยติดตามเบิ่ง มีอะไรไหมข้างในนี่อำเภอหนองหานพา เอฟ ซี ขับรถเที่ยวเมืองหนองหานนะครับ มาลิ่งมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆในตลาดในในตัวตลาดนะครับ เบิดละครับซ่อมเมืองสิเบิดแล้วล่ะบ่มีหยังเนาะ ครับผม เอาตรงออกไปเบิ่งจักหน่อยครับมีหยังแน่ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง ออกมาทางพี่ มีปั๊มน้ำมัน นะครับมีปั๊มน้ำมัน นะครับก็ออกมา ออกเมืองมาแล้วครับ ลำรางสัมธารณะสาธารณะนะครับลำธารสาธารณะ ศาลหลวงชนบทออกไปทางนี้ เอาว่ามีอย่างพี่น้องเดี๋ยว Winya สิกลับคืนเนาะสิเลี้ยวกลับคืนมีเบิดแล้วล่ะครับทางนี้ก็บ่มีอย่างแล้วเนาะ ครับเดี๋ยวกลับคืนไปเบิ่งข้างในมีอย่างไรนะครับเนาะ ครับ Winya กลับรถเข้ามาได้พี่น้องได้ขับรถเข้ามานะครับเข้ามาทางเก่าทางเดิมที่ Winya มามานะครับ กลับออกมาทางพี่แล้ว Winya สิข้ามถนนไปทางพุ่นเด้อบัดนี้ ข้ามฟังพุ่นเบิ่งสิมีอย่างแน่ทางพุ่นนะครับเนาะ ไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่อำเภอหนองหานนะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับเด้อ พา เอฟ ซี มาเที่ยวหนองอำเภอหนองหานโอ้รถใหญ่กับเขามาได้เลยครับโอ้ที่แคบแคบขึ้นมาได้นะครับรถใหญ่ เอาโอเคครับบ่ว่ากันแบ่งปันกันถนนนะต่างคนต่างใช้ถนนนี่แหละครับ ครับเอา Winya สีขามาทั้งพี่นะครับ นี่บางหัน Winya มาทั้งนี้นะครับอ้าวนี่มาศาลหลักเมืองนี่เลย เอามาศาล สาธุสาธุสาธุนะครับศาลเมือง โอ้น้องบาอยู่พี่ครับโรงพยาบาลมันบ่เนี่ย โรงพยาบาลเป็นบ่เนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือแล้วเฮ้าเนี่ยครับนี่ เห็นบ่โรงพยาบาลหนองหานนี่ครับพี่น้อง โรงพยาบาลหนองหานอยู่ซ้ายมือนะครับเด้อ นะครับออกมาทางนี้ข้ามมาทางพี่ครับข้ามทางตลาดมาทางพี่ แต่โรงพยาบาลนี่มันมีของขายครับในตลาดทั่วไป นะครับ นี่ครับออกมาเนี่ย นี่อะไรอำเภอเนี่ยไปรษณีย์นะครับเสนาไปรษณีย์เนาะ Winya มาเซ็นไปรษณีย์นะครับเนาะ ครับผมเอา Winya สิเลี้ยวเขาในซอยนี่บางมีหยังนะอาจารย์ในอำเภอบอนะครับ เลยไปอยู่ทางพุ่น เนี่ยผมมี ครับ ครับ Winya กับวนมาขามคลองมาครับทางสำนักงานที่ดินจังหวัดเนี่ยอุดรธานีเอายุพีตัวสาขาหนองหานนะครับสาขาหนองหาน ออกมานี่ครับ Winya มามาข้างหลังนี่ แล้วก็ศูนย์ป้องกันและบรรเทาอันนี้เทศบาลตำบลหนองหานนะครับเนี่ยเทศบาลตำบลหนองหานนะครับ Winya ก็ออกมาเสน่ห์ครับคนละฟังเลยครับเด้อตลาดอยู่ฟังพุ่นตลาดอยู่ฟังแม่น้ำฟังพุ่น นะครับ ศูนย์ราชการอยู่ฟังพี่คนละฟังนะครับเนาะพี่น้อง สังเกตนี่ศูนย์ราชการนี่ก็จะเป็นหน้าโรงพักข้างหลังโรงพักนี่นะครับนะ ครับผม ครับไปเบิ่งนะครับนะมีจังใดในอำเภอหนองหานนะครับนะ สั่นละครับ เอฟ ซี เด้อ หรือ เอส ซี อยากให้ Winya ไปเที่ยวไหนพาไปถ่ายคลิปอ่าให้ Winya ไปถ่ายคลิปมาให้ชม ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อ ถ้า Winya มีโอกาสและมีเวลา จะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวชมนะครับไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดู อย่าง เอฟ ซี บอกว่า มาถ่ายหนองหานให้ชมหน่อยพาไปเที่ยวอำเภอหนองหานหน่อยก็มาแล้วเด้อนะครับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเอาตัว ตลาดอีกนิดนึงสักครั้งหนึ่งนะครับว่าจะไปทางไหนบ้างนะครับดูซิมันมีอะไรบ้าง อันนี้ข้างๆโรงบ้านนะครับเนาะ ครับ นี่ Winya ก็ออกมาข้างโรงพยาบาลนะครับ ออกของโรงพยาบาลมาคือเก่าเนาะวนวนรถออกมาตรงนี้นะครับหน้าโรงพยาบาลออกมานี่แหละครับออกมาศาลหลักเมืองคือเก่านี่ครับนะ มาแยกที่เดิมเนี่ยแยกคลองที่เดิมนะครับบางงาน Winya เข้าไปทั้งพุ่นเขาตรงไปทั้งพุ่นออกมาแล้วก็ไปทั้งพุ่นแล้วก็ออกมาคือเก่านะครับเดี๋ยวสิเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายครับ พี่น้องเดี๋ยว Winya สิพาเลี้ยวซ้ายไปเบื้องทั้งซ้ายมือนะมีเป็นยังไงแน่นะครับนะ นี่คลองน้ำอยู่นี่ครับคลองนี่เป็นตลาด ตลาดเพิ่นอยู่น้ำคลองเลาะคลองไปนะครับเนาะ ครับไม่ออกซ้ายมือไปเบิ่งครับพี่น้อง ปึ๊บเออจึ๊บเออจึ๊บมาจึ๊บนี่ครับ เห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ว่าตลาดเพิ่นสิยาวมานำ มานำคลองครับมานำคลองตลอดเรื่อยๆมาเนาะ ครับ ก็เป็นตลาดใหม่ขึ้นใหม่ๆก็มีอยู่แล้วครับเนาะ ตลาดซุมเก่าๆดังเดิมก็มีอยู่ครับเนาะ เป็นอย่างน้อจอดหลายๆนี่ศาลอย่างน้อครับ ศาลนี่เด้ มอมป้อมหัวนี่นะครับนะ อ่านบ่ทันนะครับเนาะเอา ครับพี่น้องนะ เมืองอำเภอหนองหานเด้อพา เอฟ ซี มาเที่ยวเมืองหนองหาน นะครับ นะครับผมมาเรื่อยๆซ้ายมือนี่คืออะไร นี่ครับตัวเมืองแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่เป็นเมืองเล็กๆที่สะอาดสะอาดเนาะ สะอาดยาวๆตามคลองตามคลองมาเรื่อยพี่น้องตามคลองมาเรื่อยนี่คลองให้เจ้าเห็นปะ ตามคลองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับเนาะ พา เอฟ ซี มาเที่ยวเมืองหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะ เมืองหนองหานหนองหานสกลนครหรืออุดรธานีนี่ ยังไม่เข้าใจ เอาพี่น้องไปติดตามเมืองหนองหานคือจังหวัดนี้ยัง Winya บ่เห็นป้ายซ้ำลืมเบิ่ง โทษทีโทษทีนะครับเด้อ แบบนี้ก็มีขายของขายทั่วไปคล้องเห็นว่าถึง Winya มาเนี่ยคล้องคล้องนี่เลย ครับคล้องเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆเราคล้องมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับสองฝั่งถนนนะครับ ตลาดสองฝั่งถนน นะครับ อืม โอเคครับ เลาะไปเลาะมา ครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะตลาดทั่วไปเนาะ นี่ข้ามคลองครับเนี่ยเห็นป่ะพี่น้องคลองมาฮอดนี่นี่ คลองฮอดนี่นะครับเนี่ย ฮอดนี่นี่แหละคลองเนี่ย ฮอดนี่เลยนะครับคลองก็มาฮอดนี่ ประมาณละครับ เอาสั้นละครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเที่ยวอำเภอหนองหานเนาะ จากขี่มานี่เห็นป่ะ ลูกศรบอกสกลนครออกออกซ้ายมืออุดรธานีเลี้ยวขวามือมันเป็นถนนใหญ่ที่ Winya มาบางหันนะครับนะ ครับผม ครับอ้าวจังสันละพี่น้องพามาเที่ยวชมเมืองหนองหานเดี๋ยว ไปทางนี้จักหน่อยทางนี้จักหน่อยพี่น้อง จักหน่อยจักหน่อย เนี่ยข้ามถนนมานี่ถนนใหญ่ครับเอานี่ถนนใหญ่เด้อพี่น้องนะเอา มาเบิ้ง สัญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของเมืองอุดรว่าต้องมีบ้านเชียงนะอุดรธานีนะครับเนาะครับธงป้ายเนี่ย เป็นลักษณะแบบนี้ครับถนนนี่ถนนไปอุดรธานีไปสกลนครคือเส้นนี้นะครับเนาะ ผม Winya หันหลังให้เมืองอุดรได้นี่ครับเนาะเห็นปะคำชะโนดตรงไป ครับทะเลบัวแดงเออนี่นี่ จะไปดูบ่หนังสกลนครหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโล นะครับ นี่ครับอยู่ซ้ายมือนี่ตลาดอำเภอหนองหานที่อยู่ซ้ายมือผมนี่ครับที่ผมบอกมาอยู่ในนี่ไปถ่ายคลิปกันอยู่ในในตลาดโซนนี้เลยนะครับอยู่ข้างในนะครับนะ คำชะโนดนะครับ คำชะโนด กี่กิโลเนาะคำชะโนดเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะ
สิบสองกิโล
ครับผม เอาละพี่น้อง Winya กะขอ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามที่บอกให้ไปพาไปเที่ยวใส่นะ Winya กะ พา เอฟ ซี ไปเที่ยวนะครับผม วันนี้ได้มาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีเนาะ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไป Winya จะไปเที่ยวใส่เดี๋ยว เอฟ ซี คอยติดตามด้วยครับเด้อ คอยติดตาม Winya และขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ Winya นะครับเนาะ ครับผม กล่าวคำว่าวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ปรับสโลกัน ธกสไปปรับเลยก็ได้